ใครไม่ไหวหรอกตอนเนี้ย
ได้หนึ่ง
ใครใครใครจะมุ่งมุดมึงพุ่งมากูมุกูยกคืนอ่ะ เฮียมาแอบในพุ่มก่อนกูเฮียแพ้กูแล้วเฮีย ห้ามแอบก่อนกู
อุ้ย
แต่ละ
อุ้ยเชี่ยมันแฟดปะ
กินเลือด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  โอ้ อ๋อเล่นเช่นเล่นใช่แล้วไอ้เหี้ยกูเข้าใจถูกมาตั้งกูก็ก็งงๆตั้งนาน
ใช่ เวง
ก็เลยไปว่าเล่นเชนเล่นเฮียกูก็งงไงเฮียมันเล่นเชนเชื่อมก่อนเลยอย่าอย่าเลย
มาดิวะ วะ
ห้าม โลกเจอกันนี่
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ โอ้ เอ้า เยี่ยมหมาไอ้สัตว์ เฮ้ยสิบคิวแล้วเว้ย โอ้ โอ้ย
เฮ้ยเพนต้าเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเพนต้าไหมเพื่อนกู ทำไมเพื่อนกู
อ้า
ไม่เอาเพนต้า ไอ้เหี้ย
บาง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 
ไอ้เหี้ย เอือ
เดี๋ยวนะมันตายได้ไงวะ
ไม่มีรองเท้าเลยเข้าแม่งเลยไอ้เหี้ยกูจะอยู่หลังพวกมึง มึงยิงไปเลยสัสยันแม่แค่นี้สามตัวเจอมอไฟเอพีมึงคิดว่าไงอะไอ้สัส
โอ้ย
โอ
โอ้
้ นี่มึง ไม่มีสิทธิ์ ยุ่งกับเพื่อนกูไอ้เหี้ย โอ้เดี๋ยว
เออ
โอ้ชิต
ชื่อชาชาชา
มันเล็งง่ายนะไอ้หนุ่มรู้ใช่ไหมอ่ะ
อุ้ย
อืมเล็งง่ายนะรู้ใช่ไหมมึงยิงอย่างนั้นอ่ะ
อุ้ย
แต่ถ้ามึงยิงอย่างนี้แล้วก็ นี่ไงล่ะลาดแม่งเลย อืมอย่าเอา สวยเฟิร์สพร้อมพร้อมมาก
พอมึง พอมาก
อีกาโต โอ้โหสวยว่ะเอ้ย ตาย
Unstoppable Force
หยุดไม่ได้ หยุดความตาย
Stop to hell โอ้
อุ้ยไม่ตายเหรอ
shit ไม่ตาย
ตายไปแล้ว
ตายเองด้วย
โอ้ย มันมาตาย
แย่ละ
โอ้
ลาก่อนเพื่อน
นี่ไงเหี้ยไม้สัตว์
บุ้ม
เอื้อ
อ้าวโตไม่มีแย่แล้วกู
พร้อมนะ
อืม
จะเข้าได้ทุกเมื่อแต่ยังไม่มีอันติสิบยี่สิบวิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูก็เล่นได้
อุ้ย อุ้ย
บินลมเหรอไอ้สัตว์บินลมเหรอมึง
ๆเออทำไมคือกูหลบ อันติใหญ่ได้สองอัน
มันจะรู้ไหมอะ
<laughs> มันฮาจังวะไอ้เหี้ยเนี่ย
ชาชาชา
กูหลบอันติใหญ่ได้สองอัน
อ่ามีนาฬิกาไงล่ะไอ้สัตว์ ตามไงไอ้เหี้ย
คือตะกี้เนี่ยม้าเฟียเราให้เราหนีเลยไม่โดนตี
<laughs>
อืม
กำลังออโต้ไปโหลดไปอยู่วะ
เอื้อ
อุ้ย
โอ้
อุ้ยโดนอ่ะ
มาก
นี่ไงล่ะน้องๆ
เออ
Unstoppable Force แม่งชนไม่ถึงตัวสักที
อืม
เออแปดปีด้วยแปดทำไมเนี่ย
ฟังฟังไม่ไหวแล้วอย่างนี้
เฮ้ยโอ๊ตเก็บหมดโอ้โห ตีธรรมดา
เปิดมาช่วยเราหน่อย
เอ้ยไม่ได้
เปิด
มาแล้วมาแล้วเรารู้
เออ โอ้โหดูเลือด
เอ้ย
ตันเอาไม่ทันแล้ว
ดูเลือดแต่ละตัวไอ้เหี้ย
มา
<laughs>
จุกดาว
ไอ้สัส
คิวมันยกไม่ได้
เอายอมไหม
เอา โอ้
อะไรวะ
กำลังหนุกๆเลย